สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีทุกท่านครับร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มานำเสนอ 2 คัน 2 รุ่นนะครับผม L5018 กับ MU4902 ครับผม สวยๆทั้ง 2 คันนะครับผม หุ่นก็ใกล้เคียงกันนะครับผม MU49 จะใหญ่กว่าครับผม ตัวหนึ่งเป็นรุ่น L ตัวหนึ่งเป็นรุ่น MU ครับผม สวยๆทั้ง 2 คัน MU 4902 ก็ราคา 475,000 บาทนะครับ 475,000 บาทครับผม L5018 DT ก็ 435,000 บาทครับผม 435,000 บาทครับผม มารีวิวเป็นรายคันนะครับผม เริ่มต้นคันนี้ครับผม L5018 เก็บรายละเอียดเก็บสวยให้นะครับ เก็บสีเป็นเมทัลลิกนะครับผม ค่อนข้างจะเงาเลยครับผม เมทัลลิก ส่วนตัวรถก็ไม่ได้เก็บสีนะครับ ส่วนตัวรถสีเทานะครับ ก็ยังเป็นสีสันเดิมๆครับรถเครื่องเกียร์ดีทั้งสองคันนะครับ เครื่องเดิม ไฮดรอลิกดี เกียร์ดีไม่หลุดไม่ดังนะครับผม คันนี้ยางหน้านี่เปลี่ยนใหม่นะครับ ยางหลังนี่แทบจะ 100% เลยครับผม 90% ได้ ระบบไฟเช็คให้เรียบร้อยนะครับผม ผานหลังเป็นผานใหม่นะครับ L5018 ครับผมผานหลังเป็นผานใหม่ เก็บสวยให้สวยๆเลยครับผม สวยๆเงาๆ435,000 บาทครับ สีเมทัลลิกเงาครับผม มันจะมีเกล็ดสีทองทองนะครับ เป็นเม็ดสีทองทองอยู่ในสีนะครับ สวยๆครับผม เครื่องดีนะครับ ไม่ไอน้ำไม่ดันครับผม การันตีเลยครับ เครื่องแจ๋วๆเลยครับ ระบบ 4 wheel ใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพพร้อมใช้เลยครับผม เอาไปก็เติมน้ำมันลุยงานเลยครับ พร้อมใช้ครับผม ในราคา 435,000 บาทครับ 435,000 บาทครับผม มาดูคันต่อมาครับผม MU 4902 ครับผม 4902 เก็บสีเมทัลลิกเหมือนกันนะครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับผมเช็คให้เรียบร้อย สภาพพร้อมใช้ครับเมทัลลิก ก็จะเป็นเม็ดๆสีทองๆนะครับ อยู่ด้านใน ตอนกลางคืนก็จะค่อนข้างเงานะครับ สวยๆครับผมคันนี้ 475,000 บาทครับผม ทั้งสองคันขายเป็นเงินสดนะครับ ทั้งสองคันตามราคาที่แจ้งไปก็ส่งฟรี 300 กิโลครับผม เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมๆนะครับผม เครื่องเดิมๆ ยางหลังสวยๆครับผมใหม่ทั้งสีเส้นนะครับยางใหม่สีเส้นครับผม ครับ ตัวรถก็ยังคงสีสันเดิมไว้นะครับผม คันนี้เป็นรถไล่นะครับสองคันเป็นรถไล่นะครับ ผานหลังใหม่เช่นกันนะครับเป็นผาน6x24ผานตรงรุ่นนะครับ เครื่องเกียร์แจ๋วเหมือนกันนะครับคันนี้ครับ ทำสีเฉพาะสีส้มนะครับส่วนสีเทาตัวรถ จะคงสีเดิมไว้นะครับผม ครับสวยๆเงาๆ เครื่องเกียร์แจ๋วๆครับผม เครื่องเกียร์แจ๋วๆทั้งสองคันครับสภาพพร้อมใช้ เช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับผม สภาพก็เอาไปลุยงานได้เลยครับเติมน้ำมันลุยงานเลยครับผม ขายสด 475,000 บาทครับผม 475,000 บาทครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม 0816004753 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมอยู่ร้านมีหลายรุ่นหลายรายการอยู่นะครับผมโทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกท่านครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับไม่เจ็บไม่จน จากใจ PC Tractor ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม